สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ย้ายมาตักทรายครับ ย้ายมาตักทรายที่บ้านเราครับผม วิ่งกันสามคันครับวันนี้ครับ มีตะเปด ออยเลอร์ครับ แล้วก็ป๋าเหิมครับ ป๋าเหิม นี่ตะเปดครับ แล่นงานบ้านเจ้าของนี่ ส่วนมากมีแต่พี่แต่น้องครับ ใส่หน่อย เขาก็ว่าให้เฮา เพิ่นว่าให้เฮาครับ ใส่หน่อยหลาย เพิ่นว่า ทวีทรัพย์ ป๋าเหิมครับ สายพานห้องแอร์ ยัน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  อยู่บ้านอื่นเฮาใส่หน่อยกว่านี้ครับ เพิ่นบ่ฮู้เด้ เพิ่นฮู้แต่ว่าส่ำนี้มันหน่อยโพดนะ เฮาใส่ไปนี่ครับ พุ้นน่ะ ออกไปนำเขาพุ้นน่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนฮอดยางในมันละบัด พอ แยงดากเขาเลย พอ แยงดากเข้าไปเลย พอ ดำเลย เปลี่ยนฮอดยางในแล้ว รั่วยางหน้าครับ หมดสภาพพอดี แอบเข้าด้านข้างเลย โอ้ สายไฟเด้อ เดี๋ยว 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 สายไฟ ถอยก่อน เออ ลงเลย ลงเลย มันหลุดแล้ว เอาลงเลย มันหลุดแล้ว แอบเข้าด้านข้างเลย จอดนี่ ฮะ อยู่หน้าพุ่นเหรอยาย อยู่หน้าครับ จอดไว้ตัว รอครับ รอช่าง ไม่สามารถไปต่อได้ ในมุมล้อหน้า จอดครับ จอด งานนี้ จอดเลย รั่วไปแล้วครับ ยางรั่วไปแล้วหนึ่งคันครับ ทีนี้ก็เหลือสองคันครับที่ยังทำงานได้นะครับ บอกช่างโมบายเตรียมตัวมาแล้วครับ น่าจะได้เปลี่ยนทั้งยางในครับพี่น้อง <laughs> เปลี่ยนทั้งนอกทั้งในครับ สองเส้นหน้า เอาเบิ่งครับพี่น้อง สถานที่เท โอ้โห ผมโค้มไปเลยครับ เพิ่นบ่เอาออกครับ ผมไปเลยครับ บ่เป็นหยังครับ จัดไปได้เบิดครับ มาได้บ่ป๋า จะตกคออีกเด้อเจ้า ป๋าเหิมครับ เดี๋ยวก่อน เราสิขึ้นซื้อนี่ เคลียร์ซื้อนี่ขึ้น เดี๋ยวว่า พ่อบ่เนี่ย ดูป๋าเหิมคันแรกครับจะถอยเข้า พุ่งพุ่งเลยป๋าพุ่งพุ่งเลย พุ่งพุ่งลุ่งลุ่งพุ่งพุ่งลุ่งลุ่ง จะตกทอได้ล่ะ เอา ไป โอ้ โอ้พ่อพ่อพ่อ ตะปูเด้อ แต่ว่าสร้างป๋ายางกำลังมาไม่ต้องยัน สร้างป๋ายางกำลังมาไม่ต้องยันหรอก
แม่งคือกันเลย
เออ ว่าย เอาดูบักออยเลอร์ครับทีนี้ เอาบักออยมาปะเนี่ย เอาทางนี้บักออยปะเนี่ย
โอ้ยเหยียบรถเหรียญญี่ปุ่น
ฮะ
เหยียบรถเหรียญญี่ปุ่น
เอามันไปเหยียบหายแตกยัง ไปเหยียบให้ยังจอดไว้อันยางเขาสิมาป่ายาง เอา ขึ้นไหวปะ พี่หลงเนี่ย ลงไปไหมลงไปไหม เอามาไหมแรงๆมาต้องผ่อนคันเร่ง เอาละเอา ยกเลย เบิ่งสายไฟน้ำข้างบนเห็นปะ ข้างบนมีสายไฟ ลงก่อน ดำลง จากวิธีเหตุงาน เดินหน้าไปแล้วก็ถอยเขาซื้อนี่ไหมก่อนเนี่ย บ่ทันเบิด เบิดสิบอกถอยอีกเด้อ ยกขึ้นบาดเนี่ย เฮ็ดงานไม่ยากเลย ถ้าเรารู้จักคิดครับ เอาลงบาดนี้ เอาเบะลง เอาลง ลากลง สิของสายไฟก่อน เออ เห็นบ่ผลสายไฟ ไปบาดเนี่ย ไปทางพุ่น มึงไปทางพุ่น มึงคอยบ่ได้แคบ ไปทางพุ่น <laughs>
I love you.
Okay.
ชอบกดไลค์ครับ
อย่าลืมกดติดตาม